สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นเทพทันใจนะคะ เทพทันใจงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 เอาเลขเด่นเทพทันใจมาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันนะคะ เลขเด่นท่านเทพทันใจงวดนี้ เลขหน้าปกจะเข้าหรือไม่ เรามาชมกันเลยจ้า เลขหน้าปกเทพทันใจงวดนี้เด่น บนนะคะ บนนะคะ จะมี 4 มี 1 แล้วก็มี 2 บนนะคะ มี 4 มี 1 แล้วก็มี 2 แต่ว่าติ๊กฮีโร่นี่เข้ามา 1 กับ 2 นะคะ บน ส่วนเลขท้ายนะคะ เลขท้ายของเทพทันใจนั้นมา 0 แล้วก็มา 7 เลขท้ายนั้นมา 0 แล้วก็มา 7 7 จะเข้าหรือไม่ เพราะว่า 7 นั้นเป็นเลขท้ายของม้าสีหมอกคูณ 2 เนาะ 7 เป็นเลขเด่นท้ายของม้าสีหมอกคูณ 2 ถ้าเทพทันใจเข้านะคะ เข้าบนก็คือ 4 นะคะ 4 กับ 1 ถ้าเข้าล่างนี่เข้ามา 0 7 ก็มาตรงกันกับเลข 07 นะคะ ก็มาตรงกันกับม้าสีหมอกคูณ 2 นะคะ อันนี้แอดก็เอาเลขหน้าปกมาเทียบกับสำนักอื่นนะคะ ที่ว่า 7 กับ 0 มาล่างนะคะ ของม้าสีหมอกคูณ 2 นี่ 7 ล่างนะคะนี่ 7 ล่างแล้วก็ 0 ล่าง 7 ล่างแล้วก็ 0 ล่าง นี่ค่ะ ล่างมา 0 นะคะ ม้าสีหมอกคูณ 2 นี่ล่างเข้ามา 0 แล้วก็มา 7 ด้วยนะคะนี่เด่น 7 ซึ่งตรงกับเทพทันใจเนาะ แอดก็เลยเอามาให้ท่านพิจารณาดูนะคะ เลขเด่นเทพทันใจ เลขหน้าปกเด่น 0 กับ 7 ส่วนบนนั้นเด่น 4 1 2 นะคะ งวดที่แล้วเลขหน้าปกเขาไม่เข้านะคะ แอดก็เลยไม่เอามานำเสนอนะคะ มางวดนี้ เทพทันใจที่ไม่เข้ามา 2 งวด งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะ งวดที่ 3 แอดคิดว่ามาตรงกับหลายสำนักเนาะ ก็คิดว่าคงจะเข้า อาจารย์กรุงเก่า 8385 อาจารย์สงขลา 9395 ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เทพทันใจรวยทันใจเด่น214แอดมาวงไว้ที่41นะคะ ก็ไม่แน่เนาะเลข41เพราะว่ามาแรงแอดก็เลยเอามาไว้ตรงนี้นะคะ เอามาไว้ตรงนี้ เทพทันใจนะคะเทพทันใจ214ถ้ามา4ก็คือ40 41 42ถ้ามา0ก็คือ40 10แต่ว่าถ้ามา2ก็มี32เนาะ32 52แล้วก็82ยังมี12กับ42ด้วยนะคะ สรุปแล้ว2ของเทพทันใจมาแรงนะคะ1 2 3 4มา5ตัว2เข้ามาแรงนี่คือเลขเด่นเทพทันใจนะคะมาดูหน้าต่อไปนะคะของเทพทันใจหน้านี้เด่น9นะคะขอพรจากพระธาตุชเวดากองนะคะมา9ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเลขมา9นี่ก็คือของคำชะโนดนะคะมา49ของเขาเด่น49นะคะคำชะโนดเด่น49นะคะพระธาตุชเวดากองเด่น9นะคะมาตัวเดียวกันเทพกระซิบบอกโชคดับ6นะคะดับ6พระธาตุชเวดากองเด่น9นะคะ เทพทันใจรวยทันใจนะคะ 79 แต่ว่าแอดก็มาวงไว้ที่ 91 นะคะ มาวงไว้ที่ 91 แต่ว่าแอดชอบ 92 ถ้า 92 มาก็จะเป็น 99 นะคะ ถ้าเบิ้ลหวยออกวันนี้ก็คือวันเสาร์นะคะ ถ้าเลขจะเบิ้ลนะคะ ก็มี 77 เนาะ 99 แล้วก็ 00 ถ้าจะเบิ้ลมาในแนวนี้ แต่ว่าเทพทันใจรวยทันใจนั้นมา 7 นะคะ มา 7 กับ 9 ถ้ามา 7 ก็มี 71 72 74 ถ้ามา 9 ก็คือ 91 92 แล้วก็ 94 นะคะ มาดูหน้านี้ ขอโชคจากพระธาตุเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง หน้านี้เด่นหนึ่ง หนึ่งมาแรงนะคะ หนึ่งมาแรง ถ้าหนึ่งมาแรงก็มี 12 18 19 นะคะ โดยเฉพาะเลข 91 19 เนาะ มาแรงหลายสำนักนะคะ ที่มา 1 นะคะ มา 1 นี่มี 12 นะคะ ถ้ามา 1 มี 12 18 19 ค่ะ 19 หรือ 91 นะคะ นี่คือเลขเด่นจากนิตยสารเทพทันใจนะคะ งวดที่แล้วเขาก็ไม่เข้าเนาะ ก็เลยไม่เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณา เอามาให้พิจารณางวดนี้ถ้าไม่เข้าแล้วก็งดนะคะ งดเอามานำเสนอเนาะ ก็ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านเอาไปพิจารณาดูดีๆ นะคะ เลขเด่นเทพทันใจงวดนี้ มีเด่น 9 นะคะ เด่น 9 เด่น 4แล้วก็เด่น1นะคะ หรือจะเป็น419ถ้า419นั้น ก็จะมาแบบนี้นะคะ ก็จะมาแบบนี้ นี่ค่ะเป็นใบแทรกนะคะ บน419นี่คือเลขเด่นงวดนี้นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชค ลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ